สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินทามีบุญ รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์สี่ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ เพื่อนๆ คะ เพื่อนๆ รู้จักปรากฏการณ์เดจาวูกันไหมคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะ เคยเกิดขึ้นกับตัว Fern เอง และ Fern เชื่อว่าปรากฏการณ์นี้ต้องเคยเกิดขึ้นกับตัวเพื่อนๆ แน่ๆเลยค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นกับ Fern ตอนสมัย Fern ที่อยู่ชั้นประถมศึกษาค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นตอนที่ Fern ไปทัศนศึกษากับโรงเรียนนะคะ Fern ไปณสถานที่สถานที่หนึ่งค่ะ แล้ว Fern รู้สึกว่า Fern เคยไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้ว Fern คุ้นชินกับสถานที่ Fern คุ้นชินกับคนรอบข้าง เหมือน Fern เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ ซึ่ง Fern ก็แอบแปลกใจอยู่บ้างนะคะ ว่าเหตุการณ์นี้ Fern เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่จริงๆแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้ Fern เคยเห็นในฝันค่ะทุกคน ซึ่ง Fern เองนะคะก็ไม่ได้ใส่ใจกับเหตุการณ์นี้มากนะคะ จน Fern เรียนจบชั้นประถมศึกษานะคะ Fern ได้มาเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมค่ะ เหตุการณ์พวกนี้นะคะที่ Fern สามารถเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ก็เกิดขึ้นกับตัว Fern มาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่า Fern ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะคะ จน Fern เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ครูวิชา ไอ เอส นะคะ ได้ให้การบ้านนะคะ ให้ทุกคนไปหาข้อมูล หาเรื่องที่ตนเองสนใจนะคะ เพื่อที่จะมานำเสนอในห้องเรียนค่ะ แล้วเพื่อน Fern นะคะ ได้นำข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์เดจาวู มานำเสนอให้กับเพื่อนๆในห้องเรียนได้ทราบกันนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะ Fern รู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่า Fern รู้สึกว่า Fern เจอมากับตัว แล้วก็ Fern เคยเจอมาหลายครั้งมากค่ะทุกคน ทำให้ Fern ใส่ใจแล้วก็ Fern ตั้งใจฟังที่เพื่อนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์เดจาวูนะคะ เพื่อนเล่าว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะที่คนคนหนึ่งค่ะ สามารถเห็นอนาคตค่ะ เห็นว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไปสถานที่นั้น และเรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับว่าเราเคยไปณสถานที่นั้นมาก่อนแล้ว ส่วนตัว Fern นะคะ Fern คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องอดีตชาติที่เราเคยไปณสถานที่นั้น แล้วพอมาชาตินี้เราก็ไปณสถานที่นั้นอีก แต่จริงๆแล้วมันก็มีหลายทฤษฎีค่ะที่ทางวิทยาศาสตร์ออกมาบอกนะคะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรานะคะเดินทางไปสถานที่นั้นสถานที่นี้มากนะคะทำให้เรารู้สึกคิดไปเองค่ะว่าเรานะคะเคยไปสถานที่นั้นเราคุ้นเคยกับบุคคลในสถานที่นั้นนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ปรากฏการณ์เดจาวูค่ะ จะเกิดขึ้นกับเด็กที่อายุน้อยนะคะ เพราะว่า ด้วยความที่เขานะคะ ไม่ค่อยได้แบบว่าคิดมากหรือว่าเครียดเรื่องการงานอะไรเหมือนคนผู้ใหญ่นะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไปสถานที่นั้นที่ผู้ปกครองพาไปค่ะ แล้วรู้สึกว่าคุ้นเคย เหมือนเขาเคยไปหรือว่าชาติก่อนเราเคยไปนะประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ปรากฏการณ์เดจาวูนะคะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนนะคะ ถ้าตอนกลางคืนนะคะ ตัว Fern นะคะ เกิดตอนกลางคืนนะคะ จะเป็น Fern ฝันค่ะ จะเป็นเกิดด้านความฝันว่าเราฝันว่าได้ไปสถานที่นั้น และพอตื่นมานะคะ หรือผ่านไปวันหนึ่งค่ะ เราก็ได้ไปสถานที่นั้นจริงๆ แต่บางคนค่ะ จะเกิดขึ้นในเวลากลางวันค่ะ ก็คือกลางวัน เหมือนเราเห็นภาพนะคะ เข้ามาในหัวนะคะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น จะเกิดเหตุการณ์รถชน หรือว่าบางคนนะคะ จะเห็นภาพแบบเกิดเป็นลางบอกเหตุ เป็นอุบัติเหตุ หรืออะไรแบบนี้ กับคนในครอบครัว หรือว่ากับเพื่อน หรือว่ากับคนรู้จักเราค่ะ และเราก็สามารถไปเตือนเขาก่อนได้นะคะ แต่จริงๆแล้ว ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้น ทุกครั้งไปค่ะ สำหรับตัว Fern เองนะคะ นานๆทีจะเกิดหนึ่งครั้งค่ะ ก็สมัยตอนประถมนะคะ Fern เกิดครั้งหนึ่ง แล้วก็สมัยมัธยมนะคะ Fern เกิดครั้งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ปรากฏการณ์นี้นะคะ Fern ก็ไม่ได้เจอแล้วค่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราโตแล้วเรามีวุฒิภาวะที่มากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่า เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราคิดไปเองนะคะ แต่เหตุการณ์นี้นะคะ ทางหลัก ทฤษฎีของวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ไม่สามารถออกมาสรุปได้นะคะ ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากอะไรนะคะ ซึ่งตัว Fern เองนะคะ ก็คิดว่า เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนสูงวัยนะคะ แต่ทางทฤษฎีของวิทยาศาสตร์นะคะ เขาก็ออกมาบอกว่าเด็กนะคะจะเกิดขึ้นมากที่สุด แล้วก็ผู้ใหญ่วัยกลางคนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะเกิดขึ้นน้อยลงไปนะคะ พอเราอายุ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ ก็ปรากฏการณ์นี้นะคะ ก็จะหายไปเลยค่ะ ซึ่งตัว Fern เองนะคะ Fern คิดว่าปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกอะไรค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราเห็นอนาคต หรือเราสามารถเห็นแล้วเราจะไปแก้อนาคตได้ค่ะ เพราะว่าในชีวิตจริงนะคะ อนาคตมันไม่สามารถแก้ได้เลยค่ะ เพราะที่เราเห็นอนาคตก็คือ ทำให้เรานะคะได้เรียกสติของตัวเองกลับมาค่ะว่า ปรากฏการณ์นี้นะคะจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆไหม ปรากฏการณ์นี้นะคะจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเราจริงๆหรอ ซึ่งจริงๆแล้วปรากฏการณ์นี้นะคะที่เราเห็น มันก็เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเกิดขึ้นกับเราจริงๆ เพราะฉะนั้น การที่เราเห็นปรากฏการณ์เดจาวูนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเรานะคะ บอกว่าจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ เพราะว่าการที่เราตื่นขึ้นมาไม่หายใจ หายใจเข้า ไม่หายใจออกก็เท่ากับตาย การที่เราหายใจออก ไม่หายใจเข้า ก็เท่ากับตาย หรือแม้ว่าเราไม่หายใจเข้าและไม่หายใจออก ก็เท่ากับตายเหมือนกันค่ะ ดังนั้นความตายนะคะอยู่ใกล้เราเข้าทุกวัน จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ถึงแม้ว่าคุณจะมีปรากฏการณ์เดจาวูนะคะอยู่กับตัว แต่ความประมาทนะคะก็ทำให้คุณตายก่อนวัยอันควรได้ค่ะ ดังนั้นจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ ขอบคุณค่ะ